สิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนับวันยิ่งเป็นปัญหารุมเร้าต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นมลภาวะเป็นพิษภายนอกต่างๆหรือแม้แต่การกินการอยู่ซึ่งเหล่านี้ส่งผลต่อสุขภาพของมนุษย์โดยตรง ยิ่งถ้าร่างกายไม่มีภูมิต้านทานสิ่งต่างๆเหล่านี้อายุขัยของคนเราก็จะยิ่งสั้นลงด้วย ด้วยเหตุนี้เองจึงจุดประกายให้เกิดความร่วมมือระหว่างศูนย์ศึกษานโยบายเพื่อการพัฒนาคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ในการจัดตั้งแผนงานสร้างเสริมสุขภาวะมุสลิมไทยให้พร้อมป้องกันและต่อสู้กับปัญหาต่างๆเหล่านั้น
แผนงานสร้างเสริมสุขภาวะมุสลิมไทยนี่จริงๆแล้วมันมีที่มาค่อนข้างจะ ยาวนะครับเริ่มต้นมันมาเริ่มจากการที่ผมก็ไปเกี่ยวโยงเกี่ยวกับโครงการพัฒนาสังคมในด้านต่างๆเช่นโครงการพัฒนาเกษตรรายย่อยพัฒนาชนบทแม้กระทั่งโครงการที่จะต่อต้านบุหรี่หรือยาเสพติดนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมเป็นกรรมการพิจารณาทุนต่างๆสิ่งที่ผมสังเกตเห็นตลอดเวลาก็คือว่ามุสลิมเราเนี่ยถึงแม้เราจะมีประชากรอยู่ประมาณ 5% ของประเทศไทยเนี่ย แต่ปรากฏว่าทุนวิจัยหรือทุนช่วยเหลือต่างๆจากภาครัฐเนี่ย เราขอน้อย ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นโครงการบุหรี่เนี่ยงบประมาณเป็น10 ล้าน มีชุมชนมุสลิมขอเข้าไป 80,000 บาท ผมเห็นตอนนั้นผมเริ่มตกใจแต่ก็ยังไม่ได้สะกิดใจอะไรมากจนกระทั่งตอนโครงการพัฒนาเกษตรรายย่อยพัฒนาชนบทเนี่ย เงินเป็นร้อยๆล้าน มีมุสลิมขอเข้าไปประมาณสัก 2-3 โครงการจริงๆจะว่ามุสลิมก็ไม่ใช่เป็นชุมชนมุสลิม หรือไม่ก็เป็นโครงการมาจากพื้นที่ที่มีมุสลิม ขอมา4โครงการ ตรงนั้นผมเริ่มสะกิดใจ ว่าเราขอน้อยแล้วก็เมื่อการที่ของงบประมาณช่วยเหลือจากภาครัฐน้อยเนี่ยทำให้เราอยู่ในภาวะที่เสียเปรียบ ภาวะที่ขาดทุนเพราะว่าเราจ่ายภาษีเหมือนคนอื่นแต่สังคมมุสลิมขอน้อย ตอนนั้นผมจะถามจากเจ้าหน้าที่ดูแลโครงการว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้น คำตอบน่าสนใจมากๆคำตอบก็คือว่า1เขาต่อไม่ติดกับชุมชนมุสลิม เขามีความรู้สึกมีช่องว่างอยู่ตลอดเวลาว่าระหว่างมุสลิมกับเขาเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างซึ่งเชื่อมกันไม่ถึง2ก็คือเขาไม่รู้จะเชื่อมกับใคร ตรงนี้เป็นจุดที่ผมเริ่มคิดเรื่องนี้ขึ้นมา โครงการนี้ถึงเกิดขึ้นมานะครับ เมื่อเกิดขึ้นมาเนี่ยท้ายที่สุดผมก็เลยต้องพัฒนาแล้วก็คุยกับทางสสซึ่งเป็นแหล่งทุนว่าสสบอกว่าโครงการนี้ต้องทำทั้งประเทศไทยอาจารย์ต้องช่วยดูแลทั้งประเทศไทย โครงการนี้ถ้าทำให้กับประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยมันไม่ใช่เงินจำนวนนั้นเพราะเราจะดูแลมุสลิมทั้งประเทศไทย แต่สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจรับเพราะคิดว่า ผมน่าจะเป็นตัวกลางที่ดีระหว่างสสกับชุมชนมุสลิม นะครับแล้วในฐานะนักวิชาการเนี่ยผมน่าจะช่วย ทำให้แผนการทำงานต่างๆของสังคมมุสลิมเนี่ยมี เป้าหมายที่ชัดเจนและไปด้วยกันได้แต่ปัจจุบันนี้เราทำงาน กันมากสังคมมุสลิมเนี่ยมีข้อได้เปรียบสังคมอื่นตรงที่ว่า เราทำงานกันเยอะ เรามีองค์กร เรามี ชุมชนเรามีมัสยิดช่วยกันทำงานพัฒนาสังคม ช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันแต่ว่า องค์กรเหล่านี้สิ่งหนึ่งที่ขาดอยู่คือกลไกที่จะเอาเข้ามาเชื่อมโยงกัน ให้ทำงานร่วมมือกันได้ แล้วให้การแผนงานต่างๆกิจกรรมต่างๆเนี่ยประสานไปในแนวทางเดียวกัน ผมจะเป็นคนที่มีความสำคัญน้อยที่สุดในโครงการเพราะว่าหน้าที่ผมมีเพียงที่ว่า ผมทำแผนขึ้นมานะครับ สนับสนุนกิจกรรมต่างๆช่วยเหลือชุมชนต่างๆ ที่ทำให้งานมันเกิดขึ้นมาพองานเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยผมก็เอางานทั้งหมดมารวมกันดู ว่ามันไปได้ไหม เจรจากับแหล่งทุนเจรจากับสสเจรจากับจุฬาในการสนับสนุนแผนงาน งั้นหน้าที่ผมนี่จะเล็กมากหน้าที่สำคัญที่สุดจะอยู่ที่ผู้จัดการแผนงานในแต่ละภาค
จะเห็นว่าแผนงานนี้เป็นแผนงานที่มุ่งหวังให้สุขภาวะของมุสลิมดีขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับข้อปฏิบัติที่อิสลามได้บัญญัติไว้บวกกับเป็นแผนงานระดับชาติ ดังนั้นจึงนับว่าเป็นโอกาสดีสำหรับชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศ ที่สำคัญนับว่าเป็นการที่เราจะได้ใช้สิทธิจากเงินภาษีที่ทางภาครัฐเรียกเก็บเพื่อเป็นงบประมาณสร้างสรรค์คุณภาพต่อประชาชนอีกด้วย
ที่มาของงบประมาณของโครงการนี้เนี่ยหลักใหญ่ก็คือสสสนะครับซึ่งผมถือเป็นเพื่อนซึ่ง เป็นเพื่อนสนิทของมุสลิมในบรรดากองทุนทั้งหลายเพราะว่าจุดประสงค์หลักของสสสคือสู้กับบุหรี่และเหล้าและยาเสพติดเป็นศัตรูหลักของสสสนะครับ งั้นสสเนี่ยเป็นผู้ที่สนับสนุนเราเต็มที่นะครับถามว่าสสเนี่ยเอาเงินมาให้ที่มาให้เราเนี่ยเอามาจากไหนก็มาจากภาษีของรัฐ รายได้ของรัฐบาลไทยเนี่ยหลักๆใหญ่เนี่ยจะมีภาษีเงินได้นะครับภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีอีก2ภาษีสำคัญมากสำหรับโครงการของเราที่ต้องจะพูดถึงเพราะมันมีความแตกต่างกันสูงก็คือภาษีนำเข้าภาษีนำเข้าเนี่ยเป็นภาษีซึ่ง มีสัดส่วนในรายได้ของรัฐสูงมากๆพอๆกับภาษีรายได้ภาษีเงินได้และมากกว่าภาษีสัมปทานมิตร ภาษีนำเข้าเนี่ยวัตถุประสงค์หลักของภาษีนำเข้าก็คือการปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศ แต่ภาษีสัมปทานมิตรก็คือเราต้องการควบคุม เราไปรัฐบาลไปบีบเอามาจาก องค์กรเหล่านี้หน่วยงานเหล่านี้ไม่ใช่กำไรของบริษัท แต่เป็นสิ่งซึ่งรัฐบาลไปบีบเอามาสสสนั้นเป็นกองทุนซึ่งตั้งขึ้นมาเพื่อ ไปบีบคอ อุตสาหกรรมเหล่านี้ อีกระดับหนึ่ง เหล้าเบียร์บุหรี่เพราะว่าครั้งหนึ่งเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วเราพบว่าเราไม่มีเงินสู้กับอุตสาหกรรมเหล่านี้ เฉพาะบุหรี่อย่างเดียวนี่เรามีเงินประมาณปีละ10 ล้าน ที่จะมาทำอะไรต่างๆสู้กับอุตสาหกรรมซึ่งทำลายชีวิตมนุษย์ มันถึงได้เกิดสสสขึ้นมานะครับผมเองเป็นคนหนึ่งที่เสนอบอกว่า เราต้องเอาเงิน ที่ได้จากภาษีเหล่านี้มาสู้อุตสาหกรรมเหล่านี้ เพราะว่าถ้าเราปราบอุตสาหกรรมเหล่านี้ให้มันอยู่หมัดให้มันหมดลงไปจากสังคมไทยได้ ภาษีตรงนี้ก็ไม่มีสสก็ปิดได้
สสส.